สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมาถ่ายบรรยากาศฝนตก ฝนหัวตะตกพี่น้อง เมื่อกี้ตกปอแปะปอแปะมานี่ ฝนตกพี่น้อง ดอกเข็มป้าเดือนออกดอกแล้ว ถ่ายบรรยากาศฝนตกยามสายพี่น้อง เบิ่งดอกเข็มป้าเดือนออกดอกแล้ว ออกสีชมพู แต่ว่าสีชมพูบ่แป๊ดพี่น้อง สีชมพูจางๆ อันนี้ป้าเดือนทาบ อันเสียบกิ่งนี่คือสีแดงเนาะพี่น้อง เสียบกิ่งสีแดงกับสีขาวได้มาสามสีแล้ว ขาดอยู่สีส้ม สีแดง สีขาว สีชมพู ขาดอยู่สีส้มกับสีอิหยังอีกอะ กับสีบานเย็นติพี่น้อง ดอกเข็มเนาะ สีแดงป้าเดือนได้มาแล้ว สีขาวก็ได้มาแล้ว สีชมพูได้มาจากบ้านธนากร สีแดงก็ได้ เพราะว่าของป้าเดือนมีกระถางสีแดงอยู่พุ้น อันพู้นสีขาว พู้นสีขาว ดอกเข็มสีขาวอยู่ติดฮั้ว ฝนตกพี่น้อง ฝนตกว่าไง น้ำขังเลย ตก บักนาวดกดกพี่น้อง เบิ่งพริก ป้าเดือนเด็ดยอดอันกูดๆ ออกให้เขาได้ป่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อะโวคาโดป้าเดือนก็งามงาม ป้าเดือนเด็ดยอดบ่อยากให้เขาสูงไวเนาะพี่น้อง เด็ดยอดไว้เพราะว่าป้าเดือนสิเอาไปปลูกไฮ่ อันงวดก่อนนั่นป้าเดือนบ่ได้เด็ดฮอด ต้นอะโวคาโดป้าเดือนสูงสูง เอาไปเอามาเลยตายซ้ำ ไปเอามาเลยตาย เลยบ่ได้ยังซ้ำ อันนี้ฝนตกปีนี้ป้าเดือนสิขอเพิ่นเอาไปปลูกบ้านอยู่ อันนี้ก็ต้นนั่นยอเด้อพี่น้อง เบิ่งต้นยอ งามงามอยู่ เกิดอยู่กับนี่ งามคักคือหยัง ใบยอพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา ปีนี้บักนาวป้าเดือนดกดกพี่น้อง บักนาวดกคักดกแน่ อันนี้คุณหมอเขาตอนเขาปลูกไว้ บ่แม่นตกเข้าปีที่สองที่สามแล้วติพี่น้อง ปีกายนี่ดกดก ปีนี้ยังบ่ทันออกดอกอยู่ต้น แต่ว่าต้นหน้าบ้านออกดอกแล้วล่ะ ออกดอกก็ดกคือกัน ของป้าเดือนก็ปลูกมาได้ 5 ปีแล้ว ปีนี้รู้สึกว่านั่น ป้าเดือนก็ตอนกิ่งไว้แล้วพุ้นน่ะ ตอนกิ่งแล้วก็สิเอาใส่กระถาง ก็สิเมือบ้าน คันเขาออกฮากก่อนเนาะพี่น้อง ก็สิตัดของเขาออก ตัดไปชำไว้ ป้าเดือนเฮ็ดไว้ทั้งหมดบ่แปดกิ่งพุ้นติ แปดกิ่งก็แปดต้นเนาะ ก็สิเอาเท่านี้ละ เพราะว่าบ้านป้าเดือนไปได้อันบ้านธนากรมาสองต้นแล้ว ไปตอนมาเนาะพี่น้อง อันหนึ่งก็ชำใส่ขวด เบิ่งต้นอันนี้ป้าเดือนออกดอกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ออกดอกแล้วเบิ่ง สับปะรดสีแดงออกดอกแล้ว ดอกงามๆ อีกต้นหนึ่งบ่ทันออกดอก ฝนกำลังตก ฝนกำลังตกพี่น้อง นี่บัวบอนสีป้าเดือนเปลี่ยนกระถางใหม่ออกขึ้นมาสามใบแล้วพี่น้อง ขึ้นมาสามใบ อันนี้ก็สับปะรด เบิ่งเด้อสิออกดอกบ่ ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ กล้วยป้าเดือนกำลังสิแก่ บรรยากาศท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้า บรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ดอกชบา ชบานี่ป้าเดือนขอมาจากบ้านฝรั่งเลยนี่ เขาเจ้าให้ป้าเดือนมา บ่คือชบาบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ชบาบ้านเฮาออกมามันสิบานจั่งซี้ ของเขาบ่บานเด้ แดงแล้วก็ยุบไปเลยพี่น้อง อยู่จั่งซี้ล่ะ ออกมาก็เป็นจุดโลดจั่งซี้ล่ะ นี่ออกมาเขาสิเป็นจั่งซี้ นี่ เขาบ่บานเด้พี่น้อง เขาออกมาเป็นจุดโลดจั่งซี้ อันนี้ดอกเขาออกเต็มเลย แต่ว่าแฮ่งบ่บานให้พี่น้อง นี่เขาออกมาเขาสิเป็นประมาณนี้ นี่ บ่บานให้ ชบา ออกหลายพี่น้องพุ้นน่ะ จะออกดอกบักหลายหนึ่ง แต่ว่าเขาบ่บาน เขาออกมาส่ำนี่ล่ะ แล้วเขาก็ร่วงโรยไปเลย นี่เดี๋ยวก็ออกมาอีก ออกช่อหลายอยู่ บ่คือชบาบ้านเฮาเด้ ชบาป้าเดือนขอมาจากบ้านฝรั่ง เขาให้ป้าเดือนมา เบิ่งพี่น้อง บ่คือชบาบ้านเฮาเนาะ ชบาบ้านเฮานี่ออกแล้วก็สิออกกีบใบบานจั่งซี้เนาะ ของเขาบ่บานเด้พี่น้อง ของเขาออกมาก็เป็นตุ่มๆจั่งซี้ แล้วก็ร่วงโรยไปนี่ เห็นบ่ เขาออกมาเขาก็ร่วงโรยจั่งซี้ นี่ร่วงโรยจั่งซี้ เขาบ่บานคือจั่งบ้านเฮาเด้พี่น้อง นี่ ชบาคือกัน แต่ว่าชบาคนละแนวเนาะพี่น้องเนาะ ของเขาเจ้าบ่บาน ของเฮาบาน ของเฮาบานงาม ของเขาเจ้าออกสีซื่อๆ แต่ว่าบ่บาน ก็ชบาคือกันน่ะ ใบก็คล้ายๆกันกับบ้านเฮาน่ะ บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นดอกอิหยัง แต่ว่าป้าเดือนเอิ้นดอกชบาล่ะ เพราะว่าสีเดียวกันกับดอกชบาบ้านเฮาเนาะ นี่ล่ะเพิ่นให้มา บ้านฝรั่งตรงข้ามพู้น เพิ่นให้ป้าเดือนมา ป้าเดือนไปยกเอากระถางมาเลย เพิ่นให้เทิงกระถางมา เพราะว่าเพิ่นย้ายบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาป้าเดือนให้เบิ่ง อันนี้ป้าเดือนก็ขอมาจากบ้านนั่น งวดก่อนนั่นออกดอกอยู่ งวดนี้บ่ทันออกดอกอยู่ โอ้ย คือเอ็นคักแท้นี่แหม เอ็นมาทางพี้คักแท้พี่น้อง เอ็นมาทางพี้คักแล้วสิได้เฮ็ดใหม่อยู่ สิดึงให้เขาโน้มๆขึ้นก่อน เขาคือเอ็นมาทางพี้คักแท้ โอ้ย อุตส่าห์ปักหลักไว้ทางพี้ สิได้เฮ็ดใหม่อยู่ เดี๋ยวจั่งค่อยเฮ็ดใหม่พี่น้อง มันละโน้มไปทางพุ้นเบิดแล้ว อันดอกอันนั้นแหมพี่น้องมึง เขาเอิ้นดอกอีหยังน้อนี่ ดอกอีหยังล่ะ เขาเจ้าเอิ้นน่ะ ป้าเดือนก็บ่ฮู้จักดอกอีหยังน้อ ป้าเดือนสิพาออกไปเบิ่งจักคราวเด้อพี่น้อง อันนี้ต้นยอ ต้นยอ เบิ่งบักนาว ออกดกดก ปีนี้ออกดกคัก นี่ต้นนี้ก็ออก ต้นนี้แฮ่งออกดกคักพี่น้อง พุ้นน่ะ ออกแทบสิทุกกิ่งเลยต้นนี้ พุ้นน่ะ ออกดกคักดกแน่ พู้น ต้นอีหยังน้อนี่เนาะ เดือนสิให้เบิ่งต้นไม้ เดี๋ยวสิพาออกให้ไปเบิ่งต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นต้นอิหยังว่าสีชมพู บ้านเฮา ซากุระเมืองไทยคือเขาว่านะ มันป้าเดือนสิซูมให้เบิ่ง ดอกสีชมพูพี่น้องเห็นบ่ บานเต็มต้นเลยพุ้นน่ะ ดอกสีชมพู อากาศ เบิ่งนกสองตัวนี้ นกสองตัว โอ้ นกบิน บินพี่น้อง นกบิน นกบิน นกหยังนั่น นกพิราบติ โอ้ นกพิราบ นกพิราบพี่น้อง นกพิราบ นกพิราบบินลงมาเมื่อกี้นี่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ฝนหัวแต่ตกเซาพี่น้อง ทางพุ้นก็ดอกอันนั้น ดอกสีชมพูไปทางตลาดนัด ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ อันนี้ขึ้นนั่น เป็นนั่นนั่นละตัวนี้แหม เป็นลูกแล้วพี่น้องเนี่ย ขึ้นเป็นลูกแล้ว พาพี่น้องทัวร์เบิ่งดอกกันถืกฝนอีกแล้ว ดอกลำโพงป้าเดือน ดอกลำโพง มื้อวานนี่เป็นสีขาว มื้อนี้เป็นสีเหลืองแล้ว เพราะว่าเขาสิโรยแล้ว ดอกลำโพง ปีนี้หัวแต่ออกดอกเดียวเนาะพี่น้อง ดอกลำโพงป้าเดือน โรยราแล้ว จบแค่ดอกลำโพงนี่เด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ฝนกำลังรินแจ๊ะๆ อยู่ดอกตอนนี้ ป้าเดือนก็ตากฝนถ่าย ฝนรินยังบ่ทันแฮง ตอนนั้นเขาแฮง ป้าเดือนถ่ายบ่ทันเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง เริ่มมาแล้วฝน ป้าเดือนก็สิขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว มันเสียงเหาะ เสียงย่อยมาแล้ว ป้าเดือนตากฝนถ่ายรูปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง หวัดดีค่ะ